สวัสดีค่ะเฮียหมูสวัสดีค่ะ
เป็นใครเนี่ยสวยจังเลย
แพรพลอยศรีสวรรค์สุขีวัฒน์มิสแกรนด์เชียงใหม่
ยังใหม่มาแล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะไปทุกที่ค่ะทุกพื้นที่ต้องมีแต่แพรพลอยค่ะต่อไป
ไปทุกที่เลย
ไม่ใช่มีแต่แกรนด์นะคะ มีแต่แพรพลอยค่ะ
วันนี้แพรพลอยมาชมงานอะไรวันนี้
ก็วันนี้มาร่วมชมงาน final มิสแกรนด์ชุมพรแล้วก็ตรังนะคะ ก็เป็นอย่างที่คาดเลย เพราะเราอะเชียร์แบบตัวแม่จะแคร์เพื่อก็คือคุณอุ้มทวีพรแล้วก็น้องออยนะคะ ก็เชียร์มานานมากแล้ว แล้วก็ทำโพลไว้แล้วว่าสองคนนี้ต้องมงอย่างแน่ๆ แล้วก็เป็นจริงๆ เป็นไงล่ะ เมื่อกี้แอบไป congratulation มาเรียบร้อยแล้วอ๋อแล้วก็มีภาพแบบภาพตัวแม่เรียบร้อยแล้วด้วย
ก็ไปเจอกันบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์
ใช่ค่ะ ปวดหัวแน่นอน หนูบอกเลยเตือนทุกคนนะคะ เอายาแก้ปวดหัวไปด้วยในกอง
แล้วก็
<laughs> ไม่ได้หลับไม่ได้นอนแน่นอน
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างอัปเดตชีวิตหน่อยอัปเดตชีวิตหน่อยวันนี้ไหม
อัปเดตชีวิตเหรอ หนูจะบอกว่าหนูยังไม่ได้นอนเลยค่ะ เดือนหนึ่งแล้วค่ะ คุณบิ๊กจอร์จกับบอบาสเขาลงคิวงานใช่ไหม แต่เขาไม่ได้ลงคิวกินข้าวกับนอนหลับให้แพรพลอยค่ะทุกคน
อ่า
ขอฟ้องหน่อยเถอะ ใช่ ฝากทุกคนไปบอกเขาหน่อยค่ะว่าขอขอคิวนอนด้วย
พี่ดีดูอยู่หรือเปล่านะ
พี่ดีอยู่หรือเปล่า
ได้นะ
ใช่ก็ทำงานค่ะ สิ้นปีนี้ก็พอแล้วจบแล้ว แล้วก็ปีหน้าก็จะเป็นการ train ของตัวเองแล้วค่ะ ก็ในเรื่อง
ไม่ใช่ผลงานเพลงด้วยเหรอ
ไม่ค่ะ หมายถึงว่า train train
อ๋อ train train
train ตัวเองใช
โอ้ระดับนี้ไม่ต้อง train แล้ว
่ โอ้ยไม่ได้เฮียหมูมันก็
นะ พูดก็ไม่ช็อตไมค์แล้วเดินก็
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มีที่สอนเดินด้วย อุ้ยไม่ธรรมดา
ใช่ ตอนนี้ก็เปิดสตูเป็นของตัวเองด้วยนะคะ ก็ฝากด้วย Penthouse Studio สาวๆ คนไหนหาห้องซ้อม หรือว่าใครอยากจะซ้อมเต้น เรียนบุคลิกภาพนะคะ หรือถ่ายภาพโปรไฟล์ต่างๆ ก็มาใช้งานได้เลย Penthouse Studio นะคะ ก็สุขสวัสดิ์สิบห้า มาได้เลยค่ะ แล้วจะบอกว่าใครที่ลงแกรนด์นะคะ แพรพลอยก็คือ support ฟรีค่ะ แค่แจ้งว่าลงจังหวัดไหนแค่นั้นเอง ก็คือสามารถซ้อมได้ตั้งแต่เช้ายันยันเย็นเลยค่ะ จนกว่าขาจะลาก
แล้วแล้วปีนี้บอสณวัฒน์เขาบอกว่า
ใช่ ว่า
คนที่จะเป็นแกรนด์ปีนี้จะต้องไม่ใช่แค่สามบีอย่างเดียว
ค่ะ
ต้องเอาคนอยู่ต้องมีแฟนคลับ
ใช่เรื่องโซเชียลซึ่ง
แล้วเป็นไงบ้างวันนี้แฟนคลับเป็นไงช่วงนี้แฟนคลับอัปเดต
อุ๊ยทุกคนจะบอกว่าคือด้อมคือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย แล้วก็คอนเทนต์เราก็แบบลงเรื่อยๆ คนติดตามก็เยอะขึ้นมากเลย ก็ฝากติดตามแพรแพรแพรพลอยด้วยนะคะ เพจแพรพลอย P R A E P L O Y ค่ะทุกคน
อ่านี่ก็ขอบ
ใช่วันนี้ก็โดนมาดามหยุ่มไปอ่ะ เขาชอบใส่ร้ายว่ามิสแกรนด์เชียงใหม่อ่ะ ตั้งแต่ปีชมพูยันปีเนี้ยชอบหยุ่มเขา
อืม
โอ้แต่จริงๆไม่ใช่ไม่ได้หยุ่มเลย มาดามแบบสร้างสร้างขึ้นมา ใช่ อย่าไปเชื่อนะคะทุกคน
ก็วันนี้เราก็มาเจอแพรพลอยอีกแล้วนะฮะจะเจอ
<laughs> ใช่ค่ะ
ล่าสุดก็มาเจอล่าสุดก็มิสแกรนด์เชียงใหม่นะไป
ใช่ ใช่ค่ะ
เราก็ต่างคนต่างไปทำงาน
ใช่ แล้วก็กลับมาเจอกันอีก
วันนี้ก็เมาเมานี่เมามอยนะไม่ได้เป็นทางการนะเมามอย
<laughs> เดี๋ยวต้องเจออีกแน่นอนค่ะ เบื่อแน่เฮียหมู
เออเจอเฮียหมูตลอดเลย
ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ฝากติดตามแพรพลอยมิสแกรนด์เชียงใหม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดี
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย